โคอิจิค่ะ
ซันเดอร์ค่ะ
สุสุค่ะ
อากาเนะค่ะสี่คนรวมกัน
Mijinco ค่ะ
Mijinco ค่ะ
Mijinco คือการออกไป outdoor ของพวกผู้หญิงค่ะ ชื่อ Mijinco ตั้งมาจากความทุกข์ใจของพวกเรา เมื่อเปรียบเทียบกับอวกาศแล้วก็แค่ระดับไรน้ำเท่านั้นเอง ต่อไปจะขอแนะนำสมาชิก Mijinco นะคะ โคอิจิ หัวหน้าผู้วาดภาพประกอบ ซันเดอร์ชอบอาหารและกินเก่ง ซุสุอยู่กับซาคุบงหมาตัวโปรดตลอด อากาเนะแมนที่สุดใน Mijinco สี่คนนี้จะพาไปเปิดโลกกว้าง โดยมีเรื่องของแคมป์เป็นสื่อกลาง สวัสดีค่ะซันเดอร์จาก Mijinco ค่ะ เรื่องของแคมป์ในวันนี้คือนี่ค่ะ แคมป์เดินป่า การเดินไปภูเขากันอย่างสนุกสนานก็เป็นกิจกรรมที่สาวๆชาวแคมป์นิยมกัน ครั้งนี้จะไปเฮฮากันที่แคมป์เช่นเคย แต่จะเน้นเดินป่านะคะ งั้นมาดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ครั้งนี้ Mijinco มุ่งหน้าไปเมืองมินามิอาชิงาระจังหวัดคานากาวะ ที่นี่มีแคมป์เล็กๆ ชื่อ Easy Barbecue Country อุดมไปด้วยป่าไม้อันสมบูรณ์อยู่เชิงเขาคินโทคิ เขตติดต่อกับจังหวัดชิซุโอกะ ที่นี่มีอุปกรณ์ทำบาร์บีคิวครบชุดที่ทำได้ง่ายๆอย่างเพลิดเพลิน มีสถานที่ตั้งแคมป์อย่างสบายๆไว้คอยให้บริการ ครั้งนี้เราจะใช้ที่นี่เป็นฐานในการเดินป่ากัน น่าเสียดายวันนี้ฝนตกค่ะ
โอ้ท่าทางลื่นนะเนี่ยพวกเรา
อย่าลื่นเชียวนะไม่เอานะ
อย่าลื่นนะ
ระวังนะ
ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะ
ใช่ ดีจังเลย
แต่สำหรับสาว outdoor พวกนี้แค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บแม้เจ้าฝนเนี่ย
ฝนตก แต่ก็ทำให้เราเห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยเนาะ โอ้ดีจัง โอ้โหเต็นท์เยอะมากเลย หมู่บ้าน Mijinco วันนี้
หมู่บ้าน Mijinco
นี่แหละ
นี่แหละ ตะแดน
เอาไงดีอะ
แตนตะแด
งั้นฉันเอาตรงนี้กันแล้วกัน
ฉันเอาตรงนี้
สไตล์การตั้งเต็นท์ Mijinco ก็คือ ของใครคนนั้นก็ทำเอง ทุกคนจึงทำได้อย่างคล่องแคล่ว
สุสุจังไม่ได้ใช้แบบกระโจมหัวแหลมนานแล้วนะ
ใช่ ฉันใช้นิโมมาตลอด
ใช้นีโมนะ
อือหือใช่
ถึงฝนจะตกก็ไม่มีปัญหา
สมกับเป็น Mijinco จริงๆเลย ทุกคนเนี่ยเก่งมาก
<laughs>
โอ้เร็วขึ้นนะเนี่ย
เร็วทุกอย่างอะไรอะไรก็เร็ว
นะหรือก็เร็ว
การทำอะไรเร็วๆก็เป็นสิ่งที่ดี
<laughs> โอ้จะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
จัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จริง แต่ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่ปราณี
ว้า
ว้ายว่าจะไปภูเขาสักหน่อยอะ ถ้าฝนตกลงมาแบบนี้แล้วก็ แย่
พายุ
ลมก็แรง
นั่นนะสิ ถ้าฝนตกแบบนี้แล้วไปภูเขามันก็อันตรายมากเลยเนาะ อย่าไปดีกว่านะ
นั่นสินะ
อืมนั่นน่ะ
โอ้นั่นสิ
อย่า
<laughs>
อย่าไปเลย
ไปเลย
เออ
เนาะ
เนาะ
ว้า
อืม
รู้สึกหิวขึ้นมาแล้วอะ
อา
อืม
ข้าวที่จะนำไปทำบนภูเขา
ข้าวก็ไปทำที่เต็นท์ของตัวเองก็แล้วกันเนาะ
เออ
นั่นสิเนาะ
อืมนั่นสิอือฮึ
นี่เป็นแคมป์วันฝนตกซะแล้ว
ใช่
ใช่
ตัดใจซะ แล้วค่อยดูอากาศวันพรุ่งนี้ว่าจะเหมาะที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ไหม มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้อย่างนี้สมเป็น Mijinco ค่ะ
ดีจังทุกคนน่ารักมาก
เมนูในวันนี้จะเป็นอะไรนะ
อ้าวแล้วอยู่กับจังไปทำอาหารที่ไหนอะ
ทำข้างในอะ
การเดินป่าต้องยกเลิกเนื่องจากฝนตก แต่ละคนกลับไปที่เต็นท์ของตัวเองแล้วเริ่มทำอาหาร ถึงจะเป็นเต็นท์แคบๆ ถ้ามีเตาเล็กๆสักอันก็ทำอาหารได้แล้วล่ะค่ะ
วันนี้จะใช้ ผงคาเรทำ คาเรอุด้ง
วันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่แก๊สกับกระทะเท่านั้น ก็คิดว่าจะทำข้าวรสชาติคาโบนาร่า วัตถุดิบมีแค่นี้แหละค่ะ
เออ ตอนนี้ที่เต็นท์ฉันคุณโคอิจิมาขอยืมใช้หน่อยนะคะ
รบกวนหน่อยนะคะขอความกรุณาด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นแนะนำเมนูที่จะทำเลยนะคะ
เริ่มจากสุสุจังเลยค่ะ
ค่ะวันนี้จะทำซุปหัวหอมกระแตง
โคอิจิขอยืมพื้นที่ทำอาหารหน่อยนะคะ
ramen นมถั่วเหลืองค่ะ ง่ายมาก ใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น <laughs> แต่ ไม่เจออันเล็กๆเลยกลายเป็นใหญ่ๆแบบนี้มา
เนื้อ ข้อดีของคาเรอุด้งก็คือ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ก็เลยเป็นอาหารที่ชาวแคมป์นิยมทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาว เนื้อมากไปหรือเปล่าเนี่ย คาเรอุด้งเนี่ยนะใส่หอมหัวใหญ่ด้วยถึงจะอร่อย ซื้อมาด้วยนะ ใส่ผงคาเรที่นี่ หน้าตาเหมือนคาเรอุด้งที่ร้านโซบะแล้วนะ ค่อยโล่งใจหน่อย และสุดท้ายก็ นี่ใส่ไข่ออนเซ็น เอาละ เสร็จแล้ว
ขอนำเสนอคาเรอุด้งของอากาเนะจังรสเข้มข้นเหมาะกับอากาศหนาวๆเลยค่ะ
ร้อนๆอร่อย นี่ถ้ากินบนภูเขายิ่งอร่อยนะ
เอาละ ใช้ฝาหม้อเดินป่าแทนเขียง การใช้ของสิ่งหนึ่งทำหน้าที่หลายอย่างได้ เป็นเครื่องพิสูจน์ความชำนาญของการเป็นชาวแคมป์
今日は
วันนี้นะคะเราจะใส่ ครีมถ้วยเล็กๆนี่แทนครีมสด เรา
お山
อยู่บนภูเขาแบบเนี้ย หาครีมสดได้ยากอ่ะ เข้าใจกันหน่อยนะ
生
ถ้านำครีมสดมาด้วยก็ลำบากแย่ เลยขอใช้เจ้านี่แทนก็แล้วกัน อย่างนี้นี่เอง ไอเดียดีนะคะ
で
แล้วนี่นะคะ
この
ใส่ข้าวลงไป
すごい。
ง่ายมากค่ะ ข้าววันนี้ฉันจัดการเอง
よし。
เอาละ ใส่ข้าว ต้มสักหน่อย
ここに
แล้วก็นี่ไข่ออนเซน
ドン。おいし
เห็นไหมคะ น่ากินแล้ว เสร็จแล้วก็โรยพริกไทยสักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ข้าวคาโบนาร่าฝีมือซันเดอร์ ถ้าใช้ข้าวกล่องสำเร็จรูป แค่มีเตาแก๊สอันเดียวก็ทำได้ง่ายๆ ไอเดียดีนะคะ อร่อย คาโบนาร่า อร่อยอ่ะ ต้องทำกินอีก
あ
หิว
กลิ่นหอม
พยายามทำให้มีสีออกน้ำตาล
ดีจัง
豆乳。
ใส่นมถั่วเหลืองมากเกินไปมั้งเนี่ย เอาไม่เป็นไร
เสียงฝีเท้าแห่งความผิดพลาดกำลังใกล้เข้ามาหาคุณโคอิจิ
คุณซูสุทำซุปได้อย่างราบรื่น แล้วเสียงฝีเท้าแห่งความผิดพลาดกำลังใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
อุ่น
นี่เหมือนทรายเลยอ้ายเอาแล้วไงเดี๋ยวโอ้ยโอ้
โอ้ อะไรเนี่ย
แก๊สเล็กๆสำหรับแคมป์นี่นะคะถึงจะดูเล็กแต่พลังสูง
อะไรของเธอ
ต้องรอบคอบหน่อยนะโคอิจิ
เกือบหมดแล้วละมั้งเนี่ย
รู้แล้วนะที่เป็นแบบเนี้ยก็นั่นแหละนะ
คำเดียวสั้นๆเลย เสียดาย
เธอก็
โคอิจิ ขอบคุณนะที่เป็นตัวอย่างของความผิดพลาด
ซุปหัวหอมกระแตงต้มได้ที่แล้ว ทีนี้ก็จะใส่ขนมปังนะ เย่เย่
私
ฉันทำเสร็จแล้ว
จุดสำคัญก็คือการใช้ขนมปังกระเทียม
ซุปหัวหอมกระแตง
どうですか？
เป็นไงเป็นไง
อร่อย อร่อยปกติ อร่อยจริงๆ
ท่าทางอร่อย <laughs> อะไร
ramen นมถั่วเหลืองของโคอิจิแล้วเป็นยังไงคะ
ทำไมมีฟองอ่ะ
อะไร โอ้ยนั่นดูไม่น่ากินเลย <laughs> ดูท่าไม่น่าจะอร่อยอย่างแรงเลย
เมนูของโคอิจิ หัวหน้า Mijinco ก็คือ ramen นมถั่วเหลือง
ทำให้ร่างกายอุ่นขึ้นนะ แล้วนมถั่วเหลืองก็ทำให้ท้องอิ่มด้วย แม้อุตส่าห์นำเสนอแต่คงไม่เข้ากับภูเขา ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
พูดอย่างกับว่าภูเขาไม่ดีซะอย่างนั้นน่ะ
แล้วรสชาติล่ะ เป็นยังไงคะ
อยากลองกินบ้าง
คุณซูสุพูดตามความจริงนะ
อะไร
ไม่อร่อยอย่างแรง
นั่นไงว่าแล้ว แต่ละคนก็แตกต่างกันไป การใช้แก๊สก็มีวิธีใช้หลายแบบแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ
เพื่อผิวสวยล้ำ ชมมีวิธี
L'Oreal Revitalift Laser ที่ผู้ใช้มากกว่า 90% พอใจ ผิวเด้งดูเต่งตึง รูขุมขนดูเล็กลง ริ้วรอยดูลดเลือน
นี่ค่ะ วิธีของชม
L'Oreal Revitalift Laser
เปลี่ยนผมเสียที่สะสมเป็นปีให้เป็นผมสวย คุณเปลี่ยนได้
ด้วย L'Oreal Total Repair 5 ช่วยจัดการรอยแตกนับไม่ถ้วนบนผมเสีย
รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมสวย คุณเปลี่ยนได้
L'Oreal Total Repair 5
เพียง 20 บาท
ผู้ชายชอบความท้าทาย ใหม่โฟมล้างหน้าสีแดง ผสานแร่ธาตุภูเขาไฟจาก Men Expert ทรงพลังจัดการครบ 4 ปัญหาหลักของผิวหน้าผู้ชาย เพื่อผิวหน้าดูกระจ่างใส
White Active Volcano Red Foam ขนาดใหม่พิเศษ 59 บาท ถึง 25 มีนาคมนี้
ความลับขนแปรงมหัศจรรย์ Systema แค่นุ่ม ปลายเรียวยังไม่พอ แต่ผู้เชี่ยวชาญในญี่ปุ่นยังคิดค้นพลังสปริงที่มากกว่าในทุกเส้นขนแปรง ฐานแข็งแรงเพิ่มพลังปัด กลางเรียวเล็กเข้าถึงทุกซอก ปลายนุ่มเรียวแหลม เข้าได้ลึกสะอาดถึงร่องเหงือก และนี่คือ Soft and Slim พลังสปริง ขนแปรงนุ่มเรียว ดีดเด้ง ไม่เหมือนใคร
ครั้งแรกของน้ำมันสกัดจากดอกไม้ สู่ oil สกัดทรงคุณค่า ใหม่ L'Oreal Extraordinary Oil 108 วิธีใช้ ช่วยบำรุงก่อนสระก่อนเป่าไดร์จัดทรงขณะผมแห้ง เผยผมสวยเจิดจรัสถึงขีดสุด ใหม่ L'Oreal Extraordinary Oil
ตอนเช้า วันนี้อากาศดีมาก ราวกับฝนที่ตกเมื่อวานนี้เป็นเรื่องโกหก เป็นอากาศที่เหมาะสำหรับการเดินป่า
สวัสดีค่ะ
ฟ้าแจ่มใสดี
ท้องฟ้าแจ่มใสดีจัง
งั้นวันนี้ก็ไปที่ภูเขาตามที่ตั้งใจไว้มะ
ไปมา
นะ ไปกันเถอะ
เย้
เอาละค่ะ ทุกคนเข้าป่า ทางข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไรบ้างแหมตื่นเต้นนะเนี่ย อ๋อ เหมือนเป็นพรมใบไม้เลยดีจัง
ร่วงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
เนาะ
ดูเห็นไหม
ใช่
แต่สวยดีนะ
ฤดูใบไม้ร่วงนี่ภูเขาสวยนะ
จริงด้วยปีนี้สุดยอดใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลยอุดมสมบูรณ์
จากแคมป์ผ่านป่าเลียบลำธารไปเขาอาชิการะโทเงะมุ่งสู่ยูฮิโนะทาคิบุงคิค่ะ
ดีใจจังได้มาปีนกัน4 คนอย่างนี้ครั้งแรกเลย
ฮะใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิครั้งแรก
เราเคยพบกันบนยอดเขาแต่ว่าฉันปีนคนเดียวตอนที่ไปภูเขาซึคุบะ
ใช่
ตอนไปเขานะเบวาริยูกะจังไม่อยู่เนอะ
นาเบวาริไม่อยู่นะ
อ๋อใช่แล้ว
กว่าฝันจะเป็นจริงใช้เวลาตั้ง2 ปี
เมื่อพูดถึงภูเขาอาชิการะหรือภูเขาคินโทคิ ก็ต้องนึกถึงคินทาโร่ทุกคนรู้เรื่องของคินทาโร่ไหมคะ
คินทาโร่ไม่รู้
ฮะจริงดิ
คินทาโร่เรื่องเป็นยังไงเหรอ
เรื่องที่เขาทุ่มหมีใช่ไหม
หมีแล้วก็ซูโม่อะ
เรื่องซูโม่เป็นเรื่องเล่นซูโม่เหรอ
เขาถือขวานใช่ไหมแล้วก็เปลือยครึ่งหนึ่ง
ใช่ ไม่มีม้าก็ต้องขี่หมีไง
ใช่ไหม อ๋อเหรอ
หมายความว่าภูเขาคินโทคิมีหมีใช่ไหม
มีไม่นานมานี้ยังออกมาเลย
จริงเหรอ
จริงก็ต้องติดกระดิ่งไว้ไงเรา
กระดิ่ง
ใช่แล้ว
ไม่ได้มีทุกคนใช่ไหม
ก็แค่นี้ละหมีไม่ออกมาหรอกนะ
ฉันมีนะ
แม่น้ำเห็นแม่น้ำแล้ว
เออ
แม่น้ำ
อ๋อ
แสงอาทิตย์ส่องสวยนะ
สวยนะ
สวยเนอะ
ดีจังภูเขาคินโทคิชอบมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
สวยอ่ะสวย
สมกับเป็นบ้านของซันเดอร์
แล้วก็เดินสบาย
เดินสบาย
ใช่ไหมล่ะ
อืม <chuckles>
พายุเมื่อวานเนี่ยก็เรื่องโกหกอ่ะ
นึกว่าจะเดินไม่ได้แล้วโล่งใจเลยเนี่ย
เมื่อวานฝนตกแรงเนาะ
อืม
ฉันชอบแบบนี้นะน้ำหยดแบบเนี้ย
อืมจริงด้วยอ่ะ
ชอบมากเลย น้ำหยดลงตะไคร่น้ำดีจังเลยชอบแบบเนี้ยอ๋อต้องถ่ายรูปไว้ใช่ละ
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วนะ
ต้องถ่ายตอนที่อยากจะถ่าย
แต่ว่านะถ่ายได้ไม่สวยหรอก
เพราะใช้มือถือไงเรา
อืมอืม ไม่ชัดนะเหรอ
อืม
ไม่ชัดมาก
อืมอยากจับจัง สบายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออยากจับบ้าง
เหมือนพรมเลยอ่ะ
เออจริงด้วย
อ๋อเย็นเย็น
เออ <chuckles>
เอ๊ะจริงด้วย เหมือนพรมกำมะหยี่
ใช่ ใช่ถูกต้องเลย
ใช่ ตะไคร่น้ำกำลังเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆ ทุกคนรู้สึกสบายกับความนุ่มนั้น
ดีจัง
นะ
เนี่ย
ตรงนี้ มานั่งเหรอ เนี่ยเหรอ
พักแถวนี้หน่อยมา
งั้นดื่มน้ำดีกว่า
เอาเป็นว่าพักกันก่อนนะ
เจ้า
อ่าฮะ
เอ๊ะ
ซาคุบงสบายดีไหม
ซาคุบงก็มาด้วยเหรอ ขนม
สงสัยลืม
ซาคุบงเห็นไหมนั่นภูเขานะดูซะเห็นไหม
ฉันกินซูอามะดีไหมเนี่ย
หาซาคุบงไม่เจอที่แท้ก็อยู่ในกระเป๋า แต่ดูหงอยๆไปหรือเปล่า
นี่นะธรรมดามาก
นั่นสินะ
อืม
จะสนุกหรือว่าแปลกดี คงจะเป็นหวัดเพราะฝนเมื่อวานมั้ง
ฉันก็ ว่าจะกินอะไรสักหน่อยดีกว่านะเนี่ย ฉันเอาของดีมามะม่วง
โอ้ย
ดีนะ
ลองดูนะ
โอ้ถ้ากินของหวานแล้วก็อยากกินของเค็มต่อ
ใช่ผลไม้
พักและเพิ่มพลังก่อนที่จะเหนื่อยนี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญในการเดินป่าค่ะ เอาล่ะหนทางยังมีต่อไปข้างหน้าแต่คุณซูสุที่เป็นห่วงซาคุบงกับซันเดอร์จะขอหยุดอยู่แค่ตรงนี้ งั้นพวกฉันพอแค่ตรงนี้เพราะมีซาคุบงด้วยอ่ะ
เพราะว่าอันตรายนะ
จะ กลับไปรอข้างล่างก็แล้วกันนะ
รับทราบ
สู้ๆนะ
พวกฉันจะไปให้ถึงข้างบน
อืม
พยายามเขานะ
ระวังตัวด้วยก็แล้ว
บายนะ
ไม่ต้องรีบนะ
กัน
จ้า
ไปดีมาดีบ๊ายบายขอให้
บายแล้วนะ
บ๊ายบาย
สนุกน
บายบ
บ๊ายบา
ะ
า
ยบ๊ายบ
โอเค
ย
าย
ทำของอร่อยๆไว้รอด้วย
ทำช็อกโกแลตร้อนไว้ให้ด้วยนะ
อือหือ
อยากดื่มช็อกโกแลตร้อน
จากตรงนี้ จะเป็นการเริ่มเดินป่าของโคอิจิกับอากาเนะจังเพียงสองคน
สนุกดี
แถวนี้สบายดีนะ
สนุกนะ
สบายจัง สุดยอด
ว้า
พรมตรงนี้
วอยากนอนตรงนี้
ตรงนี้สุดยอด
อยากตั้งเต็นท์นอนตรงนี้โอ้ยตรงนี้ดีจัง
เยี่ยมมากเนาะตรงนี้ ตะไคร่น้ำก็สวยต้นไม้ก็สวย ดูสิ
ถ้าไม่ลื่นก็จะดีกว่านี้นะเนี่ยโอ้ย
เนาะ พรมใบไม้ร่วง
เนาะ คินโทคิชอบมากรู้แล้วว่าทำไมซันเดอร์ถึงได้ชอบอ่ะ
เนาะเข้าใจเลยอ่ะ
นี่สนุกนะหลวมด้วย
ดีตรงนี้แหละ
ดีจัง
ว้าวชอบทางน้ำแบบนี้จัง
ฮ่าสนุกจัง
สบาย
อยากแตะน้ำเย็นหรือเปล่านะ
น่าจะเย็น โอ้
สบาย
สวย
อยากเล่นน้ำอ่ะถ้าเป็นหน้าร้อนนะ
อืม
สบาย ดื่มได้หรือเปล่านะ
อย่าดื่มเลย
ใบไม้เปลี่ยนสี พรมใบไม้ร่วง เสียงลำธารเป็นภูเขาที่สวยงามจริงๆ ถ้าข้ามลำธารไปแล้วก็จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะ
ฮะ
ชักจะหิวขึ้นมานิดหน่อยแล้ว
สุอามะ
สุอามะ
อืม
พักครั้งที่สองตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ปีนขึ้นมาได้มากแล้วเหมือนกัน เวลาหิวไม่มากจะแนะนำให้รับประทานอาหารค่ะ
ฉันขอแนะนำสุอามะกับ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ใช่ของที่นิยมอื่นก็จะเป็นพวกที่มีแคลอรี่มากหน่อยเพราะว่าต้องใช้พลังงานเยอะอย่างเค้กช็อกโกแลต
อือฮึ
แคลอรี่สูงมากเลยนะแล้วก็พวกถั่วก็ได้รับความนิยมเหมือนกันเพราะอุดมไปด้วยวิตามินเวลาเดินเขาแบบเนี้ยเราไม่ควรจะให้ร่างกายขาดวิตามิน การรับประทานเพื่อรับวิตามินแบบเนี้ยก็เลยนิยมกัน แล้วก็ยังมีของที่ไม่นึกว่าจะได้รับความนิยมอีกด้วยนั่นก็คือผลไม้พวกผลไม้แห้งแล้วก็บลูเบอร์รี่มั้ง
อืม อืม
มีคนพกมาจริงๆนะบลูเบอร์รี่เนี่ย
แต่ของพวกนี้ปกติ ไม่ค่อยกินกันในชีวิตประจำวันนะเพราะจะทำให้อ้วนแคลอรี่สูงมากอะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะพกมา
อ๋อใช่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  ใช่จริงด้วยฉันก็เลยไม่กินเค้กช็อกโกแลตที่ข้างล่างไงล่ะ
<laughs>
<laughs> แคลอรี่สูงจนน่าตกใจเออ
ใช่เขียนไว้ว่า500กิโลแคลอรี่เนี่ย
ใช่ผลไม้แห้งก็แคลอรี่สูงถ้ามาปีนเขาก็กินได้นะเพราะว่าต้องใช้พลังมากใช่ไหมล่ะเออก็น่าจะลองได้
ใช่ อืมถึงจะปีนเขาแต่ก็ไม่ผอมลงก็เพราะแบบเนี้ย
ต้องเติมพลังงาน
วิธีพักที่ถูกต้องอ่ะ
เอออย่าพักมากเกินไป พักมากไปมันจะเหนื่อย รู้ไหม
<chuckles>
สันเขาใช่ไหม
สันเขาเนี่ย
เออ
ยูฮิโนะทาคิบุงคิที่เป็นเป้าหมายอยู่อีกไม่ไกล
มีแต่เรื่องแคมป์สาวๆ
เออ
ทั้งสองคนคุยกันอย่างเมามัน ดูสิดูสิ มีคนที่ปีนเขาขึ้นมามากเหมือนกัน ถึงที่หมายแล้วมั้ง
ตั้งแคมป์กับผู้ชายด้วย
อ้าวถึงแล้วมั้ง
ตรงนั้น สำคัญนะเนี่ย ตรงนี้ที่นั่งนะ
โอ้ภูเขาฟูจิซ่อนตัวนิดหน่อยนะ
ตรงนี้เป็นจุดหมายปลายทางค่ะ
เมฆมาก
ตรงนี้เห็นในรูปบ่อย
สุดยอดเลย
ยูฮิโนะทาคิบุงคิจุดชมภูเขาไฟฟูจิ
เจ้าเมฆเนี่ย โอ้โหจะหลีกไปหน่อยได้ไหมนะเจ้าเมฆ
ๆน่าเสียดายเห็นไม่เยอะ แต่เห็นเมืองทั้งเมืองเลยอะ
เยี่ยมไปเลยนะ ภูเขาคินโทคิ
สุดยอดเนาะ
สนุก ได้เห็นวิวสวยๆมันก็ดีเหมือนกันนะที่เห็นวิวอย่างเงี้ย
สนุก วิวก็สวยด้วย อืม
ดีจังเลยอ่ะ อืม
รางวัลของความพยายามปีนเขาขึ้นมา คือได้เห็นวิวสวยๆของทั้งเมืองกับภูเขาฟูจิ
เอาละ
กลับมา
กลับไหมเดินเล่น
ใส่เสื้อขาลงหนาวนะ
การเดินไปท่ามกลางใบไม้ร่วงหลากสี เป็นเสน่ห์ของการเดินป่าในฤดูใบไม้ร่วง เดินอยู่ตรงนี้แท้ๆ ใจก็คิดอยากจะเดินป่าครั้งต่อไปแล้ว
โอ้ที่นี่ดีเนาะ
ต่อไปภูเขาทาคาโอะเหรอ
อืม
จะไปภูเขาทาคาโอะเหรอ แถวเนี้ยดีกว่าภูเขาซึคุบะมั่ง คินโทคิเนี่ย
นั่นสินะ
ได้เห็นภูเขาฟูจิด้วยเดินก็ง่าย
โอ้
ตั้งใจหน่อยนะ
โอ้
เดินดีๆ อย่าเผลอ
คลื่น นั่นสิต้องถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ใช่
อันตรายอันตราย
ถึงทางกลับบ้าน
ถึงแล้ว
สนุกนะ
เนาะสนุกเนาะ
ภูเขานี่ดีจริงๆอืม
อืม ภูเขาฟูจิสวย
ดีจัง
อืมเดินทางก็สนุก
ใช่ ใบไม้เปลี่ยนสีก็สวย
ดีจัง ใช่สวยมากเลย
งั้น ไป
นั่นสิเนาะ พวกสุสุจังรออยู่
คงทำอะไรไว้อะให้เรากิน
เออ โอ้
หิว
เป็นไงบ้าง
สุดยอด
สนุกมากคินโทคิดี
แล้วภูเขาฟูจิล่ะเห็น
ฮะ
มาก
ไหม ฮะ
ภูเขาฟูจิมีเมฆบางๆ
เห็น
อือฮะ
แต่ก็เห็นปวดใจเหมือนกันเห็นไม่นานน่ะ
แป๊บเดียว
อ๋อ
เหนื่อยหน่อยตอนขึ้น
นะ
หลังจากนั้นก็สบายๆข้างบนสุดยอด
ก็สมดุลดีอะ ว่ามา
อ๋อข้างบนน่ะนะ
จริงๆเนาะ
อ๋อ ข้างบนนะ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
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 อ่าฮะ
อ่า
นั่นทำแล้วนะ ฮอต
โอ้
อ๋อ
โอ้เย้
โก้ร้อนไงเรา
ช็อกโกแลตร้อน
เหรอ
ช็อกโกแลตร้อน
โอ้อยากดื่มอยาก
ใช่
เย้อยาก
ดื่ม
มาดื่มกัน
เอาเลย
ดื่ม
ซันเดอร์กับซูซูทำช็อกโกแลตร้อนคอยทั้งสองคนกลับมาฮะซาคุบงก็ดูจะปลอดภัยดีนะ
ช็อกโกแลตกับ
เออนมเท่านั้น เอาละ
ละลายเหรอขอบคุณนะ
เออใช่แล้ว
งั้นคำไปไหม
เรียบร้อยคำไป
คำไป ขอบคุณทุกคนนะ
ฮะ
ขอบคุณ
คำไป
ขอบคุณทุก
ขอบคุณทุกค
ทุกคนคำไ
คนคำไ
น
คำไป
ปขอต้อนรับ
ป
ขอต้อนรับกลับม
กลับมานะ
กลับมาแล้วค่
า
อ่า
ะ
โอ้
เป็นไง
อร่อย
หวานเนอะ
อร่อยหวานหวานกำลังดีเลยอ่ะ
เนาะอร่อย
ใช่อร่อย
โอ้
อืม อร่อย
ขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เวลาเหนื่อยนะต้องกินของหวาน
อือฮึ
การเป็นเพื่อนกันนี่ดีจริงเลยนะคะ แคมป์เดินป่าที่ Easy Barbecue Country ที่เมืองมินามิอาชิงาระจังหวัดคานากาวะค่ะ Mijinco เดินป่าอย่างสนุกโดยยืดหยุ่นรายการให้เหมาะสมกับตัวเอง ก็เลยมีความสุขกันไปทุกคน ฮัลโหล Camping Girl.